เมื่อหนุ่มฮอตคังแทโฮต้องสลับร่างกับสาวสวยคิมเซจอง หนังผีคอมเมดี้สุดน่ารัก อนงค์ 2 สามสี่ชาติ alala เตรียมปล่อย MV เพลงใหม่ เทคนิค AI เสมือนจริง ในการถ่ายทอดเรื่องราวสุดเจ็บปวด สวัสดีค่ะ วันนี้อลิซจะมาแนะนำซีรีส์เกาหลีสุดฟิน Moon River เงาจันทร์สลับร่าง เมื่อหนุ่มฮอตคังแทโฮต้องสลับร่างกับสาวสวยคิมเซจอง จึงเกิดเป็นความอลเวงสุดฮาและความรักสุดโรแมนติก เริ่มดูได้ 7 พฤศจิกายนนี้ทางวิวค่ะ ต่อด้วยหนังไทยที่แฟนๆ รอคอย หนังผีคอมเมดี้สุดน่ารัก อนงค์ 2 สามสี่ชาติ ความรักข้ามภพของโจกับอนงค์ กลับมาอีกครั้งนำแสดงโดยโบเมลดา และจีสุธิรักษ์ เข้าฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ สายเกิร์ลกรุ๊ปห้ามพลาด alala เตรียมปล่อย MV เพลงใหม่ หยุดที่ U โดยปล่อยทีเซอร์แรก 11 พฤศจิกา ตามด้วยทีเซอร์ 2 วันที่ 12 และ MV ตัวเต็มวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ค่ะ และปิดท้ายด้วยวงร็อก Drink กับเพลงใหม่เหตุผล ที่ใช้เทคนิค AI เสมือนจริง ในการถ่ายทอดเรื่องราวสุดเจ็บปวด ของการจากลาแบบไม่รู้เหตุผล นับเป็นมิติใหม่ของ MV ไทย ใครอยากเห็นภาพสวยๆ พร้อมเพลงร็อกคุณภาพ ต้องรีบไปชม MV กันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกทุกกระแสอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม The Viral Hit กันได้ทุกช่องทางตามด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ